ไทย ให้เอาชนะเวียดนามให้ได้ครับ
รอบชิงชนะเลิศ
โอ้โห ดูลูกนี้ทุกคน พลาด
ถึงได้
โอ้โห
แล้วก็ยิงสวน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เพิ่งเจ็ดนาที
ดูครับจังหวะ
ทุกคนดู ดู
พลาดแล้วครับ
ยิง
ใช่ครับ
ว้าย
อืม นี่ครับ
หนู หนูรู้เลยอะ
ระหว่างรอพักครึ่งนะคะ สิบห้านาที ไส้กรอกค่ะ ตอนนี้นะคะ ขออีกสองลูกค่ะ We are the champion เลยค่ะ อืม อีกลูกหนึ่งคือเสมอ และอีกลูกหนึ่งคือชนะ ถ้าเสมอ เขาคือแชมป์ไง เพราะรอบที่แล้วเขาชนะมา อืม ดังนั้นตอนเนี้ย เราขออีกสองลูก แต่ทีมเวียดนามน่าสงสารนะ ตัว ตัวเต็งอ่ะ เบอร์สิบสองอ่ะ บาดเจ็บ แต่ถ้าเป็นในเกมอ่ะ เราได้เปรียบเลยอ่ะ อืม อร่อยมาก